บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. ต่อไปภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ต่อไปธรรมนิสังเวคะปัจเจกวะขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของ ว่าตัว ว่าตน ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสัมมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัตเถวหังมริสามิ เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ต่อไปเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโภนโต เยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามาตินางสุมัชชันตุโว ต่อไปบทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้โชคดี ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ สาธุ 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 ต่อไปบทกรวดน้ำปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทรสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสโตวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัทรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ต่อไปบทอัญเชิญเทวดากลับและพระคาถาเข้าตัวเอง9จบ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง และบูชาทุกคนทุกประการเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ สวดครั้งที่ 28 สวดซ่อมก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ สาธุ